สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็ หน้าตาน้องชัดเจนขนาดนี้นะครับก็จะพูดถึงใครไปไม่ได้นะครับนอกจากแคปออมปุญญวีจริงเจริญ อดีตสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งกัปตันวง CGM โฟร์ตี้เอท อยู่นะครับก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติอย่างที่ผมบอกครับช่วงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ผมจะ พูดถึงผลงานต่างๆของ member ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็ทำมาได้หลายคนแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงผลงานของแคปออมเนี่ยแหละนะครับว่า ปีที่ผ่านมาน้องทำอะไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องทำงาน เยอะมากจริงๆนะมีงานให้เราได้ชมเต็มไปหมดเลยอะนะครับต้อง คือไล่นี่ไม่รู้จะไล่ครบหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็พยายามรวบรวมมาได้เต็มที่ที่สุดแล้วนะครับอ่ะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก็ มาเริ่มกันที่ผลงาน ซิงเกิลนะครับก็ต้องบอกว่า น้อง เปิดหัวมาด้วย ซิงเกิล ไซโยนาระครอนะครับที่มีการประกาศ ผลประกาศเซมบัสสื่ออะไรกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับแล้วก็พอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีการเปิดตัวซิงเกิลอย่างจริงจังซึ่ง ต้องบอกว่ามันมันว้าวนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็น อ่าซิงเกิลของ BNK โฟร์ตี้เอท แต่ว่ามันเป็นวาระโอกาสพิเศษที่เขาจะเป็นแบบซิงเกิล เลือกตั้งนะครับก็เลยรวมสองวงเข้าด้วยกันเลยนะครับตอนประกาศชื่อแคปออมมาแคปออมยังตกใจเลยเฮ้ยฉันฉันด้วยเหรอนะครับจำได้ไปดูในคลิปกันได้นะครับแล้วก็ แคปออมก็ ทำผลงานในซิงเกิลนี้ได้ดีมากจริงๆนะครับน่ารักสดใสนะครับยิ่งได้มาทำงานร่วมกับแก๊งปลาเผาที่เหลืออยู่อีกครั้งเนี่ยโอ้โหแคปออมเต็มที่มากๆเลยนะครับแล้วก็ เวลาออกงานต่างๆเนี่ย น้องก็ คอยช่วยสอนงานน้องคนอื่นๆด้วยนะครับยิ่ง member รุ่นที่สามที่เขา ไม่เคยออกงานกับแคปออมมาก่อนเนี่ยก็ได้เรียนรู้ สิ่งดีๆจากแคปออมมากมายนะครับไปถามแพมแพมได้เลยนะครับก็ ดีใจนะครับที่โอ้แคปออมได้กลับมา ทำหน้าที่เซเบอร์สื่อในวง BNK โฟร์ตี้เอท อีกครั้งนะครับหลังจาก น้องทำไว้ครั้งสุดท้ายก็ตอนคิมิวะเมโลดี้โน่นเลยนะครับอ่ะแล้วก็ผลข้าม ผลงานมาอยู่ฝั่ง BNK โฟร์ตี้เอท ไปแล้วเนี่ยก็กลับไปที่วง CGM โฟร์ตี้เอท ที่แคปออมกับตันอยู่กันบ้างนะครับแคปออมก็มีซิงเกิล ของวง CGM48 เช่นกันนะครับ ก็คือซิงเกิลที่ สี่ มาเอชิกะมุกเนะนะครับ ที่ แคปออมก็ยังคงครองสถิติติดเซมบัสึได้ตลอดเช่นเคยนะครับ แล้วก็ รอบนี้เนี่ย เพลงมันก็เป็นแนวมันๆโจ๊ะๆด้วยนะ ซึ่งแคปออมก็ทำได้ดีเช่นเคยนะครับ คิดว่าตอนแรกคิดว่าเอ้ยน้องเอวบางร่างน้อยจะเต้นโยกโยกหัวได้ไหมสรุปหูน้องทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็โอ้สวยน้องสวยมากๆจริงใส่ชุดของมาเอชิกะโมกะเนะนะครับ ผมชอบมากๆเลย นะครับ แล้วก็ ในซิงเกิล ซาโยนาระคลอเนี่ยเขาก็จะมี การโหวตกันใช่ไหมครับ ในงาน General Election ครั้งที่ สาม ก็ แคปออมเนี่ยผ่านมาหมดแล้วตั้งแต่ไม่ติดอะไรเลยในครั้งแรก แล้วก็มาติด Undergirls ในครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามเนี่ย น้องประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก้าวขึ้นมาติดเซมบัสึ ใน งาน General Election จนได้นะครับ อยู่ในอันดับที่ สิบหก โอ้โหตอนประกาศนี่ดีใจมากๆเลยนะครับ ออมติดได้คือแบบ กัปตันวงขึ้นมาติดเซมบัสึได้มันมันสุดยอดแล้วอะครับ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากๆนะครับ แล้วก็ แคปออมก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ เป็นเซมบัสึในซิงเกิลที่ สอง ของวง BNK48 ก็คือซิงเกิล Believers นะครับ ก็ โอ้ก็ดีใจด้วยนะครับ น้องได้ไปทำหน้าที่ถึงประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ กัปตันวง CGM48 ได้เฉิดฉายในญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็แล้วก็พอเพลงมันออกมาก็น่ารักสดใสมากๆแคปออม เก่งร้องก็เก่งเต้นก็เก่ง แล้วก็ สวยน่ารักจริงๆนะครับ ประทับใจมากๆเลย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะกลับมามีผลงาน ในส่วนของวงตัวเองอีกครั้งนะครับ CGM48 นะครับ ก็ช่วงปลายปีก็ ซิงเกิลที่ ห้า นะครับ สองห้าหกห้า แคปออมก็ยังคง ติดเซมบัสึในเพลงหลักอีกเช่นเคยก็คือเพลง สองห้าหกห้า หกห้า นะครับ ได้แต่งตัวสวยๆนะครับ ชุดทั้งชุดเต้นชุด ใน เอ็ม วี สวยมากๆแคปออมสวยๆนะครับ เพลงก็ดีเข้ากับสาวเชียงใหม่แท้ๆแบบ ออมมากๆนะครับ แล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับ น้องยังมี ได้รับโอกาสพิเศษอีก คือได้ร้องเพลงโซโล่เดี่ยวนะครับ ก็โอ้ตอนประกาศนี่ผมว้าวเลยนะออมได้ร้องโซโล่เดี่ยว สุดจริงอ่ะคือส่วนใหญ่เพลงโซโล่เดี่ยวเขาก็จะเน้นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เต้น cute ๆแบบน่ารักมากๆแบบ music ใช่ไหม แล้วหรือว่าแบบ อ่า ร้องแบบ ร้องเพลงเพราะมากๆแบบโมบายอย่างเงี้ยแต่ว่า แคปออมก็ได้รับโอกาสนี้แล้วพอเพลง อ่า คิมิวะโบกุดะ อ่าเธอก็ชื่อฉันมันออกมาแสดงจริงในงานเปิดตัวเนี่ยโอ้โหแคปออมทำหน้าที่ได้ดีจริงดูแล้วเพลินดูแล้วแบบโอ้ว้าวว้าวมีความสุขมากๆน้องร้องเพลงนี้ได้เพราะจริงแล้วเพลงมันก็ถอด เนื้อหาใจความมาจากชีวิตของออมมากๆเลยนะครับประทับใจจริงๆนะครับน่ารัก ทำได้ดีที่สุดเลยนะครับนั่นคือผลงานในส่วนของ ซิงเกิลนะครับคราวนี้ก็มาน้องก็มีไม่ได้มีผลงานในส่วนของเพลงอย่างเดียวนะครับน้องก็ยังมีผลงานในส่วนของ การแสดงอีกด้วยนะครับซึ่งบางเรื่องนี่ไปแอบเล่นไว้ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับอย่างเรื่องแรกคือ เอ็กซ์ วาย แซด เนี่ยเป็นซีรีส์ ที่ฉายทางช่อง True เนี่ย แคปออมเขา บอกว่าเล่นไว้ตั้งแต่ตอนอยู่วง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าช่วงไหนนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่จาบาจาหรือเปล่าที่แคปออมไม่ติดทั้งเพลงหลักเพลงรองอาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้ นะครับไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ อีก อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่อง Triage นะครับถ่ายถ่ายทางช่อง เอ เอส Play นะครับ ก็ รวมสองเรื่องเข้าด้วยกันเนี่ยต้องบอกว่าแคปออมแสดงได้ดีมากๆนะครับน่ารักสดใสได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่เลยนะครับซึ่งผมมาชงแคปออมเรื่องการแสดงมานานและเคยแอบจิ้นแอบฝันเอาไว้ว่าแบบ ถ้าเรื่องเพื่อนสนิทภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทเป็นภาพยนตร์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยในดวงใจนะครับรับภาพยนตร์ไทยนะครับ ก็ เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกิดในเชียงใหม่ชีวิตในรั้วมหาลัยเชียงใหม่ด้วยแล้วผมมองว่าแบบเอ้ยแคปออมเหมาะมากๆอ่ะเหมาะที่จะเล่นเป็นดากันดาจริงๆนะครับก็ได้แต่หวังว่า ผู้จัดท่านใดสนใจซื้อลิขสิทธิ์และภาพยนตร์เรื่องนี้มาทำเป็นละครซีรีส์เนี่ยอยากให้พิจารณาให้เอาออมแสดงจริงนะครับน้องทำได้ดีแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าน้องจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วแต่น้องก็ยังแบบหน้าเด็กเด็กอะนะครับแบบเล่นเป็นนิสิตมหาลัยได้สบายๆนักศึกษามหาลัยได้สบายๆนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นผลงานสองอย่างที่แคปออมทำนะครับแต่ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสามปีกว่าเนี่ยสิ่งที่แคปออมทำไม่เคยหยุดเลยนะครับก็คือการเป็นกัปตันวง CGM48 นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่า โอ้แคปออมเสียสละความสุขส่วนตัวมากๆนะครับเพราะว่า สมัยที่น้องอยู่วง BNK โฟร์ตี้เอท อ่ะ ชีวิตน้องก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะอาจจะไม่ได้รับโอกาสได้ติดซิงเกิลบ่อยๆแต่น้องก็ได้ใช้ชีวิตแบบ ชีวิตแบบสาวกรุงเทพอะได้ไปเที่ยวไหนได้ไปอะไรยังไงแบบเหมือนน้องก็เรียนอยู่กรุงเทพแต่เรียนมหาลัยแล้วใช่ไหมครับก็คุ้นเคยกับชีวิต อ่ากรุงเทพดีแล้วตัวน้องเองก็มีเพื่อนมีแก๊งแก๊งปลาเผามีรุ่นน้องรุ่นสองที่นับถือน้องมากๆคอยให้ความอบอุ่นให้กำลังใจอยู่แต่ว่า อ่าพอน้องตัดสินใจย้ายมาเป็นกัปตันวง CGM48 เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองก็เหมือนกับว่าต้องมาเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ใครอาจจะมองว่าน้องได้กลับบ้านที่เชียงใหม่แต่น้องบอกว่าไม่ค่อยได้กลับเท่าไหร่หรอกเพราะต้องทำงานนะครับแล้วก็ ตัวน้องก็อายุเยอะสุดในวงมันก็แบบเหงาอะใช่ไหมหันซ้ายหันขวาก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร ใช่ไหมแล้วก็โอ้ ผ่านมาหลายเรื่องอ่ะมาจากแบบวงยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็น้องก็ช่วยกันกะลีนะสองคนปั้นเด็กรุ่นหนึ่งขึ้นมาทำให้วง ยิ่งใหญ่ขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยแบบโอ้โหผมชื่นชมมากๆเลยนะครับแล้วน้องก็ ควบคุมน้องได้ดีมากน้องใช้พระเดชใช้พระคุณ แล้วก็ บทจะ บทจะเตือนเด็กๆน้องก็โหดอ่ะก็โหดก็ ต้องมีวินัยอ่ะน้องเป็นคนที่แบบมีระเบียบวินัยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็บทที่จะเล่นกับเด็กๆน้องก็เล่นแบบเต็มที่มากๆลงไป อ่าคลุกคลีลงไปเฮฮาได้แบบเออเราก็เห็นอยู่ว่า อ่ะเช่นเปิดห้องคาราโอเกะในตัวเองมีลาตินอะไรมาช่วยร้องเพลงหรือว่า ล่าสุดก็ชวนรุ่นสองไปกินหมูกระทะ เชื่อมสัมพันธไมตรีกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็โอ้โห ต้องบอกว่าแคปออมเป็นคนที่ทำหน้าที่กัปตันวงได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงนะครับถ้าไม่มีแคปออมเนี่ยผมว่า เหนื่อยเลยนะครับก็ แอบหวังลึกๆนะแอบหวังลึกๆว่า อ่าเนี่ยเหลืออีกปี อีกปีกับสี่เดือนมั้งแคปออมจะหมดสัญญาแล้วนะครับสัญญาน้องเท่ากับ member รุ่นที่สองวง BNK โฟร์ตี้เอท เนี่ย ก็ จริงๆใจอยากให้น้องต่อนะแต่ก็อยู่ที่น้องกับการตัดสินใจของน้องด้วยนะครับแล้วก็สมมุติถ้ารีนะ ตัดสินใจกลับญี่ปุ่นเมื่อไหร่ไม่รู้อะแต่รีนะเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะเขาก็อาจจะต้องกลับบ้านของเขาเหมือนกัน ก็อยากให้แบบตำแหน่งชิไฮนินคนต่อไปเนี่ยเป็นแคปออมมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของน้องด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นผลงานทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาของแคปออมนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ย ก็ อยากให้ มีงานเข้ามาหาแคปออมเยอะๆนะครับขอให้ติดซิงเกิลต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ขอให้เป็น center แบบ center แบบหมู่มวลนะครับเหมือนกับว่า center ในเพลงหลักได้สักทีน้องก็แอบฝันไว้อยู่ผมเชื่อว่าน้องทำได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้มีงานแสดงเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับขอให้ น้องๆในวง เคารพนับถือแคปออมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆขอให้แฟนคลับ มารักและเอ็นดูแคปออมมากมายแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ